ผู้ชายมองขึ้นไปบนภูเขาและทันใดนั้น ก็เห็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว มีจานบินเอเลี่ยนความเร็วสูงอยู่กลางไหล่เขา นี่คือการค้นพบที่สำคัญ เขารีบหยิบกล้องออกมาบันทึก แต่ในวินาทีถัดมาจานบินก็หายไปทันที ผู้ชายสับสนทันที คิดว่าตนเวียนหัว ใครจะคิดว่าในเวลานี้ความหนาวเย็นจะปรากฏบนหลังของเขา เขามองย้อนกลับไปอย่างขี้อาย เป็นผลให้ฉันกลัวจนฉีกกางเกงทันที เพียงเพื่อจะได้เห็นเอเลี่ยนปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาในไม่ช้า มนุษย์ต่างดาวที่มีตาโตจ้องมองเขาต่อไป ช่างน่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่ที่แปลกก็คือ ในขณะนี้มนุษย์ต่างดาวก็จากไป ชายหนุ่มเห็นโอกาสจึงรีบวิ่งหนีทันที จะต้องหลบหนีจากสถานที่อันโหดร้ายนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะจานบินรอเขาอยู่ข้างหน้าแล้ว เมื่อมีแสงสีน้ำเงินอันเจิดจ้าส่องประกาย เขาถูกดูดเข้าไปในจานบิน ภายหลัง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในแถบชานเมืองอันป่าเถื่อน ไม่สามารถล่าช้าได้ เขารีบตรวจสอบกล้องเพื่อดูว่ามันเป็นฝันร้ายหรือไม่ แต่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นจริงทั้งหมด กล้องจับภาพของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือมีรอยขีดข่วนบนข้อมืออีก3รอยขีดข่วน ขณะเดียวกันเขาก็มีพลังวิเศษเช่นกัน เพิ่งเห็นเขาสวดมนต์ครั้งหนึ่ง จู่ๆทีวีก็หายไปและว่างเปล่า จากนั้นทดสอบอีกครั้ง ทีวีก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมทันที อย่าแปลกใจเกินไป เขากลับบริษัทอย่างรวดเร็ว แล้วแสดงต่อหน้าเพื่อนที่ดี เขาวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะและใช้ความคิดของเขา แก้วน้ำก็หายไปทันที แต่ไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นอย่างแน่นอน ปรากฏว่าแก้วน้ำหายไปแล้ว แต่เพื่อนของเขายังคงมองเห็นแก้วน้ำอยู่ เผชิญกับความสับสนของเพื่อนของคุณ เขาต้องเปิดวิดีโอให้เพื่อนดู บอกว่าเขาค้นพบมนุษย์ต่างดาว แต่หลังจากดูวิดีโอเพื่อนของเขาก็ดูสงบ เพื่อนของฉันคิดว่าฉันดูหนังไซไฟมากเกินไป เขาพยายามอธิบาย แต่สิ่งที่เขาพูดเพื่อนของเขากลับไม่เชื่อเขา ตอนนี้เจ้านายมาถึงออฟฟิศแล้ว เจ้านายบอกเขาว่าเขาไม่จำเป็นต้องไปทำงานอีกต่อไป เพราะฉันลาออกจากงานเมื่อ3วันก่อน จนกระทั่งผู้ชายตระหนักด้วยความตื่นตระหนก ฉันถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวมา3วันแล้ว เขากลัวที่จะไปโรงพยาบาล ฉันอยากตรวจร่างกายทั้งหมดดูว่ามนุษย์ต่างดาวทำอะไรกับคุณ แต่ตามที่คาดไว้ไม่มีอะไรถูกตรวจสอบ ตกอยู่ในทางตัน คุณสามารถโพสต์เรื่องราวของคุณทางออนไลน์ได้ การขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ตจำนวนมากนั้น ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ใครจะคิดว่าถ้าไม่ระวังจะกลายเป็นบทความดัง วิดีโอดังกล่าวได้รับความสนใจจากชาวเน็ตหลายล้านคนอย่างรวดเร็ว สถานีโทรทัศน์หลักๆต่างก็แข่งขันกันเพื่อความนิยมเช่นกัน แข่งขันจัดรายการพิเศษเกี่ยวกับการลักพาตัวคนต่างดาว ในขณะเดียวกันผู้ชายก็ได้รับความสนใจเช่นกัน ไปไหนก็ได้รับเสียงสนับสนุนดังๆ เมื่อชื่อเสียงของมันเติบโตขึ้น ทางสถานีโทรทัศน์ก็ชวนเขาไปทำรายการด้วย เล่าเรื่องราวการถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป แต่ไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นอย่างแน่นอน สถานีโทรทัศน์ไม่ใจดี เพราะเพื่อเพิ่มยอดวิว แต่เขาก็สงสัยเขาทันที บอกว่าเขาปลอมวิดีโอเอเลี่ยนเพื่อดึงดูดความสนใจ ทางสถานีโทรทัศน์จึงได้เชิญเพื่อนสมัยเรียนของผู้ชายให้มาด้วย บอกว่าเขาชอบทำวิดีโอตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย อย่าหมดหนทางจนเกินไป เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ชายคนนั้นออนไลน์เพื่อค้นหาบทความเกี่ยวกับการถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว ไม่ได้คาดหวังว่าจะพบบทความจริง บางคนบอกว่าพวกเขาถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป เขาจึงรีบนัดพบอีกฝ่ายอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ที่นี่เราเรียกเธอว่าแต่งงาน หลังจากดูวิดีโอแมรี่บอกว่าเธอเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวในวิดีโอ แต่คนรอบข้างกลับไม่เชื่อ เมื่อได้ยินดังนั้นชายหนุ่มจึงเชิญเธอมาเป็นพยานทันที พิสูจน์ว่าโลกนี้มีเอเลี่ยน แต่ถูกแมรี่ปฏิเสธทันที เพราะแมรี่เคยรู้จักช่างไม้ชื่อบานิต บานิตยังได้พบกับมนุษย์ต่างดาว แต่เนื่องจากบานิตก้าวมาบนเส้นทางพิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง ดูเหมือนว่าบานิตจะหายไปจากโลกมนุษย์แล้ว ติดต่อไม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผู้ชายก็กลัวมากเช่นกัน แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาพบหน่วยงานตรวจจับโกหกที่มีความสามารถ ต้องการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้โกหก เขาใส่เครื่องจับเท็จ แล้วถามคำถามจากเจ้าหน้าที่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึง เขาผ่านการทดสอบอย่างราบรื่น พนักงานเห็นจึงรีบบอกให้รอสักครู่ ใครจะคิดวินาทีต่อไป เจ้าหน้าที่เรียกชายเสื้อดำลึกลับมาอีกครั้ง ชายหนุ่มเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดี วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งทันที แต่มันก็สายเกินไป สักครู่ต่อมา เขาถูกยิงหนึ่งครั้งและเป็นลมล้มลงกับพื้นทันที ปรากฏว่านี่คือองค์กรวิจัยเอเลี่ยน พวกเขาบล็อกข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอยู่เสมอ ผ่านผู้คนที่เคยสัมผัสกับมนุษย์ต่างดาวอยู่เสมอ เพื่อศึกษาจุดประสงค์ของมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลก เจ้าหน้าที่ถามว่าเคยเจอบานิตไหม นี่คือบานิตที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ชายหนุ่มดูงุนงงและบอกว่าเขาไม่รู้ว่าบานิตคือใคร ตอนนี้เขาเห็นแมรี่อยู่นอกหน้าต่าง แมรี่ก็ถูกจับกุมที่นี่เช่นกัน เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็สับสนอย่างมาก ถ้าไม่ใช่สำหรับฉันมันคงไม่เกี่ยวข้องกับมารี ใช้พลังวิเศษของคุณอย่างรวดเร็ว เพื่อเอาผ้าพันแผลออก แล้วคว้าท่อเหล็กแล้วกระแทกหุ่นยนต์ล้มลงกับพื้น ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ใช้พลังวิเศษ เปิดประตูห้องถัดไป ช่วยชีวิตแมรี่ได้อย่างง่ายดาย หุ่นยนต์ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย และเริ่มล้อมรอบมันทันที แต่มันเป็นไปไม่ได้ พวกเขาหลบหนีจากฝนระเบิดและกระสุน ด้วยการเคลื่อนไหวเหมือนหนังงู แล้วใช้พลังวิเศษเปิดประตูอีกครั้ง ฉันคิดว่าทั้งสองคนหนีความตายได้สำเร็จ แต่มันยังไม่จบ พวกเขาต้องการโดยองค์กรลึกลับ ความลึกลับทั้งหมดตกอยู่ที่บานิต เขาจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากมาร์คเพื่อนของเขา คุณมาร์คเป็นแฮกเกอร์อัจฉริยะ สำหรับเขาการหาใครสักคนไม่ใช่เรื่องยาก ฉันแค่เห็นเขาพิมพ์ในคอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่อง ไม่นานก็พบที่อยู่ของบานิต กระท่อมบนภูเขาของแคนาดา ไม่อาจรอช้าได้จึงรีบบินเครื่องไปแคนาดา จากนั้นนั่งรถไฟไปที่บ้านไม้ แต่ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย หน่วยงานลึกลับก็ไล่ล่าเช่นกัน หุ่นยนต์ไล่ตามรถไฟด้วยรถรางแล้วจับพวกมันไว้ แต่อย่าคิดเกี่ยวกับมันเลย พวกเขาแค่ใช้หน้ากากธรรมดาธรรมดาที่สามารถหลอกหุ่นยนต์ได้อย่างง่ายดาย หุ่นยนต์ไม่สามารถจดจำหน้ากากได้ พวกเขาไปถึงที่หมายได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็เช่ารถปีนผ่านไปตามลำธารลุยน้ำก็เจอบ้านไม้ในที่สุด ผ่านกล้องธนิตมองเห็นความเคลื่อนไหวภายนอก คว้าปืนทันทีรีบวิ่งออกไปที่ประตูถามว่าต้องการทำอะไร บางคนก็กลัวจนตกใจเช่นกัน อธิบายว่าเขาได้พบกับมนุษย์ต่างดาว หวังว่าบานิตจะช่วยได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ใจที่ตึงเครียดของนายบัญชาก็ปล่อยวางในที่สุด แต่บานิตก็ยังไม่มั่นใจ ฉันเพิ่งเห็นเขารับสัญญาณรบกวน สแกนไปรอบๆพวกเขาหนึ่งครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้คนติดตามพวกเขา เคล็ดลับนี้ได้ผลอย่างแน่นอน วินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สูญเสียสัญญาณการติดตาม จากนั้นพวกเขาก็ค้นพบความประหลาดใจ นายบานิตมักจะแอบสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวอยู่เสมอ เขาสร้างเครื่องแปลของเขาเอง สามารถแปลภาษาต่างประเทศได้ หลังจากพูดจบบัญชาก็ไม่ลืมที่จะโชว์ให้พวกเขาดู เห็นเขาเพียงด้านเดียวกำลังเล่นแผ่นเสียงเอเลี่ยน ด้านหนึ่งกระจายผลการแปล เรามาถึงวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม รุ่งอรุณเวลา 4 นาฬิกาที่ละติจูด 48,454,000 4,709 เหนือคินเตวินเตย 123,780,212 ใช่คุณฟังไม่ผิด มนุษย์ต่างดาวบอกว่าพวกเขาจะเป็นโลกในอนาคต เมื่อถึงเวลานั้นจุดประสงค์ของพวกเขาในการมายังโลกก็จะถูกเปิดเผย วันนัดหมายก็มาถึงอย่างรวดเร็ว มนุษย์ต่างดาวเป็นไปตามสัญญาจริง ๆ มนุษย์ต่างดาวบอกว่าพวกเขาพิชิตวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว เทคโนโลยีต่างๆ เช่นฟิสิกส์ ตอนนี้พวกเขากำลังมองหาบางสิ่งที่ใหญ่กว่า เกินความสามารถของพวกเขา นั่นคือจุดกำเนิดของจักรวาลด้วย มนุษย์ต่างดาวบังคับให้มนุษย์ทำอะไร เพียงเห็นคนต่างดาวใส่สร้อยข้อมือเหล็กไว้ในมือของแมรี่ แล้วยกมือขึ้น วงแหวนเหล็กก็แยกออกเป็นสองส่วนทันที มือของแมรี่ก็แยกออกเป็นสองส่วนเช่นกัน ปรากฏว่าพวกเขาติดตั้งอุปกรณ์ติดตามบนมือของแมรี่ เพื่อศึกษานิสัยการใช้ชีวิตของมนุษย์ แน่นอนว่าต้องศึกษาการกำเนิดของจักรวาลด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าการวิจัยของพวกเขาล้มเหลว เลยมาเอาเครื่องคืน แต่อย่าคิดเกี่ยวกับมันเลย ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาที่นี่ ในกรณีฉุกเฉิน คนต่างด้าวหยิบอุปกรณ์ออกจากมือของผู้ชาย ให้เขามุ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกของเขา จากนั้นเขาก็ออกจากบ้านไม้หลังเล็กๆ อย่างเงียบๆ เห็นได้ชัดว่ามนุษย์ต่างดาวไม่ต้องการถูกเปิดเผย ผู้ชายจึงมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เอเลี่ยนพูด เป็นผลให้วินาทีต่อมาคลื่นกระแทกก็แผ่กระจายออกไป เวลาแวดล้อมช้าลง 10,000 เท่า ผู้ชายค่อยๆ เดินออกไปที่ประตูและกอดแมรี่ แล้วกอดบานิตอีกครั้ง หลังจากนั้นครู่หนึ่งมาร์กก็ถูกยิง เขาช่วยมาร์ก หลังจากนี้มนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวอีกครั้ง ช่วยชีวิตแมรี่และบานิตจนกระทั่งพวกเขาออกจากบ้านไม้หลังเล็กๆ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น การสิ้นสุดภาพยนตร์ ผู้ชายและแมรี่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในแต่ละวัน บานิตและมาร์กก่อตั้งสำนักงานลับขึ้น มุ่งเน้นไปที่การวิจัยอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาว โอเคจบหนังแล้ว วันนี้เราจะได้พบกันอีกครั้ง